สวัสดีค่ะ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้อยู่กันที่บริษัท studio gale ที่กรุงโซลเกาหลีใต้นะคะ บริษัทนี้คือบริษัทที่ผลิตการ์ตูนแอนิเมชันชื่อดังอันดับหนึ่งของเกาหลีค่ะ แต่นอกจากจะเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีแล้วนะคะ ก็ยังฉายไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลก นั่นก็คือการ์ตูนที่มีชื่อว่า Pororo ตัวนี้ค่ะ เป็นเพนกวินนะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าการผลิตการ์ตูนแอนิเมชันของที่นี่เขามีขั้นตอนกันยังไง แล้วทำยังไงถึงได้ส่งออกการ์ตูนของเขาออกไปได้ทั่วโลกค่ะ
Pororo เป็นเรื่องราวการผจญภัยของเพนกวินน้อยและผองเพื่อนในป่าหิมะ ที่สอดแทรกข้อคิดสำหรับเด็กๆ ส่งเสริมการสร้างสรรค์นวัตกรรม และปลูกฝังความคิดดีๆให้กับเด็กๆ ค่ะ นอกจาก Pororo แล้ว studio gale แห่งนี้ก็ยังผลิตการ์ตูนไตโย The Little Bus และ The Adventure of Barney ที่วางแผนออกฉายทั่วโลกปี สองพันสิบหก ด้วยค่ะ วิธีการสร้างการ์ตูนของ studio gale นี้จะทำงานโดยแบ่งเป็นส่วนๆ อย่างเป็นระบบนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เขานั่งทำงานกันค่ะ โดยการทำงานจะแบ่งเป็นส่วนๆนะคะ เริ่มต้นจากเขียนสคริปต์ทางด้านนู้น แล้วก็มาสู่การดีไซน์หรือว่าการออกแบบค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำโมเดลลิ่ง แล้วก็ส่งไปยังส่วนที่ทำแอนิเมชันนะคะ แล้วก็ส่งไปสุดท้ายที่ Lighting and Rendering ค่ะ
โดยโปรแกรมที่ใช้ออกแบบตัวการ์ตูนก็คือ Adobe Illustrator และ Adobe Photoshop ค่ะ ส่วนการทำเป็นแอนิเมชันสามมิติ ก็ใช้โปรแกรม Maya ที่วงการแอนิเมชันรู้จักกันดีค่ะ และถึงแม้จะเป็นบริษัทผลิตการ์ตูน แต่ก็ขาดไม่ได้ที่จะมีแผนกวิจัยและพัฒนานะคะ จากที่เราได้รับฟังการบรรยายโดยคุณมิเชล ก็พบว่าช่วงแรกของอุตสาหกรรมแอนิเมชันเกาหลี มีอุปสรรคด้านเงินทุนและการดาวน์โหลดที่ผิดกฎหมาย แต่ที่สุดแล้วความสำเร็จของ Pororo ก็มาจากการวางเป้าหมายระยะยาว โดยตั้งเป้าให้เป็นการ์ตูนที่ส่งออกไปทั่วโลกค่ะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากคอกค่า อันเป็นองค์กรรัฐบาลเกาหลีที่ส่งเสริมการผลิตและส่งออกวัฒนธรรมให้คนทั่วโลกได้รู้จักเกาหลี และมีผู้ร่วมทุนอย่าง เอส เค Broadband ค่ะ อีกทั้งยังนำคาแรคเตอร์ในเรื่อง Pororo มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มีการสร้างสวนสนุก Pororo Theme Park เป็นการเพิ่มรายได้อีกด้วยค่ะ มูลค่าแบรนด์ Pororo ตอนนี้สูงกว่า สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ จะเห็นว่าไม่เพียงแต่ละครเกาหลีที่ประสบความสำเร็จนะคะ การ์ตูนแอนิเมชันก็สำเร็จได้เช่นกัน อันเป็นผลของการสนับสนุนโดยรัฐบาล เดินตามยุทธศาสตร์อย่างจริงจัง ร่วมด้วยองค์กรเอกชนและคนในประเทศเกาหลีที่เห็นเป้าหมายในสิ่งเดียวกัน และพร้อมร่วมกันทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ สำหรับการที่มาเกาหลีใต้คราวนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานกสทช ais dtac Samsung และ TrueMove H ที่ให้เราได้พาผู้ชมผู้โชคดีมาเรียนรู้ของจริงกันว่าประเทศนี้พัฒนาอย่างรวดเร็วได้อย่างไรค่ะ
การที่อุตสาหกรรมแอนิเมชันจะเจริญก้าวหน้าได้ก็ต้องอาศัยการสนับสนุนนะคะ เพราะว่าใช้เงินทุนไม่น้อยเลยค่ะ เหมือนกับที่รัฐบาลเกาหลีให้การสนับสนุนจนกระทั่งการ์ตูน Pororo มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกแบบทุกวันนี้นะคะ และกลับมาพบกันใหม่กับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ อันยอง